สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะป้านุ่นมาที่ตลาดรังสิตค่ะ ตอนนี้นะคะประมาณ 11โมง20นาทีแล้วค่ะเข้าไปในตลาดกันค่ะ ไปหาซื้อของกินมื้อเที่ยงในตลาดนี้กันค่ะ เข้าไปข้างในกันค่ะ มาที่ร้านน้ำนะคะ ร้านนี้นะคะจะมีทั้งชาทั้งกาแฟนะคะ ผลไม้ปั่นก็มีค่ะ ราคาเริ่มต้นที่15 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ร้านนี้นะคะ มีไส้กรอกนะคะ มีปลาหมึกย่างลูกชิ้นเนื้อค่ะ ลูกชิ้นหมูก็มีค่ะ ลูกชิ้นไก่ก็มีลูกชิ้นปลาก็มีค่ะ มีหลายอย่างค่ะปูอัดก็มีนะคะ ราคาเริ่มต้นที่10 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะกล้วยปิ้งนะคะ ราคาเริ่มต้นที่25 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สาคูข้าวเกรียบปากหม้อนะคะกล่องละ30ค่ะกล้วยปิ้งนะคะ ไม้ละ10ค่ะกล่องละ35มันย่างนะคะชิ้นละ40แล้วก็50ขอโทษนะคะ มันบดนะคะชิ้นละ25 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้านนี้นะคะ ไม้ละ10 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะขนมเบื้องนะคะชุดละ30 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ของทอดนะคะ เริ่มต้นที่ชุดละ30 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะขนมเบื้องนะคะชุดละ30 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะขนมฝักบัวนะคะ3ชิ้น20 บาทค่ะลอดช่องลมนี้นะคะชุดละ15 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะเค้กนมสดนะคะ ราคาเริ่มต้นที่36 บาทค่ะขอบคุณค่ะร้านส้มตำนะคะ ก็จะมีข้าวโพดขายนะคะไม้ละ25 บาทค่ะ แล้วก็เมี่ยงคำนะคะ ใส่กล่องหรือใส่ถุงนะคะชุดละ50 บาทค่ะ ขนมฝักบัวนะคะ3ชิ้น20 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ หมูเส้นค่ะ กล่องใหญ่ 220 นะคะ กล่องเล็ก 160 ค่ะ ส่วนหมูทุบนะคะ หมูทุบก็ 220 ไก่สามรสนะคะ ไม้ละ 15 ค่ะ หมูปิ้งนมสดนะคะ ไม้ละ 15 ค่ะ เนื้อย่างโคขุนไม้ละ 15 ค่ะ ข้าวเหนียวห่อละ 10 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ขนมถุงละ 25 บาทค่ะ ข้าวเหนียวห่อละ 10 นะคะ หมู 15 ค่ะ ไก่ 15 ค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้านนี้นะคะ เป็นอาหารเหนือนะคะ ไส้อั่วหมูนะคะ ขีดละ 35 ค่ะ ขอบคุณนะคะ ราคาตามนี้ค่ะ ขนมไข่นะคะ ถุงละ 40 บาทค่ะ ส่วนขนมตาลนะคะ ถุงละ 30 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ขนมไข่หงส์นะคะ ถุงละ 20 ค่ะ ซาลาเปาก็ถุงละ 20 ค่ะ ส่วนขนมกงนะคะ ถุงละ 30 ค่ะ ขนมเข่ง 15 บาทค่ะ ขนมต้ม 25 นะคะ ถั่วแปะนะคะ 30 ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมาฝั่งนี้ค่ะ ขนมเค้กนะคะ เริ่มต้นราคาที่ 160 ค่ะ ต่อ 1 ปอนด์นะคะ สุกี้โรลนะคะ สามชิ้น 50 บาทค่ะ หกชิ้น 100 บาทค่ะ ส่วนจีบต้มนะคะ ชุดละ 50 บาทค่ะ กิมจินะคะ กล่องละ 50 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 50 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ กระเพาะปลาน้ำแดงนะคะ ธรรมดา 50 ค่ะ พิเศษ 60 ค่ะ โจ๊กหมูนะคะ ธรรมดา 40 ค่ะ พิเศษ 50 ค่ะ ขอบคุณนะคะ ข้าวเกรียบปากหม้อและสาคูนะคะ กล่องละ 30 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ น้ำวุ้นใบเตยนะคะ แก้วละ 25 บาทค่ะ วันนี้มีโปรนะคะ ห้าแก้ว 100 บาทค่ะ ขนมทาร์ตไข่นะคะ ชิ้นละ 12 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ จากแม่กลองนะคะ มีหอยดองนะคะ แล้วก็กุ้งจ่อมปลาจ่อมค่ะ ยำหอยดองค่ะ แล้วก็ยำปูจืดนะคะ ขอบคุณนะคะ กล้วยไข่เชื่อมค่ะ แล้วก็มะกอกทรงเครื่องกับกระท้อนทรงเครื่องนะคะชุดละ50 บาทค่ะ แล้วก็มันสำปะหลังเชื่อมนะคะ แล้วก็มันต้มค่ะ ขอบคุณค่ะ ห่อหมกย่างนะคะห่อละ35 บาทค่ะ มีกุ้งปูนะคะ แล้วไข่แมงดา แล้วก็ปลา แล้วก็ปูค่ะ กุ้งนะคะ แล้วเขาก็จะมีปลาเผาด้วยค่ะ ปลาทับทิมนะคะ ตัว170ค่ะ ส่วนปลานิลนะคะ ตัวละ140 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ น้ำพริกมะขามค่ะ น้ำพริกเผาแมงดาปลาแดงปลาย่าง น้ำพริกกะปิ มีหลายอย่างค่ะ ขอบคุณนะคะ ร้านกับข้าวค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้านนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่30 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ สายไหมนะคะชุดละ35 บาทค่ะ เกี๊ยวซ่าค่ะ กล่องละ50 บาทค่ะไส้หมูกับกะหล่ำนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ น้ำยาปูค่ะ น้ำยาใต้ค่ะ น้ำยากะทิค่ะ น้ำยาป่าค่ะ แกงเขียวหวานไก่ค่ะ น้ำพริกค่ะ แกงไตปลาค่ะ น้ำเงี้ยวค่ะ ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ ราคาเริ่มต้นจานละ 40 บาทนะคะ ขนมครกบ้านฉันนะคะ จะมีไส้ต้นหอม ข้าวโพด แล้วก็เผือกค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 20 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ ขนมครกไส้รวมนะคะ มีต้นหอม ข้าวโพด เผือกค่ะ 20 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ เนื้อฝอยหวานนะคะ ผัดกะทิค่ะ ขีดละ 70 บาทค่ะ ส่วนหมูฝอยหวานนะคะ ผัดกะทินะคะ ขีดละ 60 บาทค่ะ เนื้อเค็มนะคะ ขีดละ 65 ค่ะ หมูเค็มขีดละ 50 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ซาลาเปานะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 15 บาทค่ะ บ๊ะจ่างนะคะ ใบละ 50 ค่ะ ส่วนขนมจีบนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 20 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มื้อเที่ยงวันนี้ของป้านุชนะคะ เป็นขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ค่ะ 50 บาทค่ะ รสชาติเผ็ดไม่มากค่ะ กำลังกินค่ะ ส่วนขนมครกนะคะ 20 บาทค่ะ มีสามไส้ค่ะ ไส้เผือก ต้นหอม ข้าวโพดค่ะ หวานไม่มากนะคะ กำลังกินค่ะ ส่วนน้ำโอเลี้ยงนะคะ แก้วนี้นะคะ 25 บาทค่ะ รสชาติขมปนหวานนิดๆนะคะ อร่อยค่ะ รวมกันแล้วนะคะ มื้อเที่ยงวันนี้ของป้านุชนะคะ 95 บาทค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามคลิปของป้านุช ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ป้านุชด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ